안녕하세요 สวัสดีครับ ไปขึ้นเขาโอเล่ครับผม ไปเลยครับ โอ้ย พัก หยุดกินแตงกันอีกแล้วครับผม สวัสดีครับ oleok by Korea channel วันนี้มาขึ้นเขาแล้วครับ มา ชมดอกใบไม้เปลี่ยนสี เขาลูกที่เห็นนี่นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปถึงยอดนู่นนะครับผม วันนี้คอยชม ลูกสาวกับแฟนจะขึ้นถึงเปล่า สวัสดีครับ oleok by Korea channel วันนี้มาขึ้นเขาแล้วครับผม 안녕하세요 สวัสดีครับ ไปขึ้นเขาโอเล่ครับผม ไปเลยครับ คอยดูครับวันนี้สองแม่ลูกจะขึ้นถึงจุดพิชิตเปล่าครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่น้ำดื่มครับผม มีรูปแมวน้ำ มีก๊อกน้ำให้ดื่ม ดื่มน้ำครับ ก่อนขึ้นไปตักน้ำตักท่าไปดื่มด้วยครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่ จุดเริ่มต้น ก็ สูงชันจริงๆครับ สูงชันมากๆ เขาที่จะขึ้นไปครับผม นี่ครับ สถานที่รอบข้าง ที่ขึ้นมา จุดพักผ่อนครับผม จุดพักเหนื่อย เป็นจุดแรกครับ นี่นะครับผม ก็ยังอีกไกลครับผม ทางเดินทางนี้มันจะเป็นสองที่ครับผม สองทาง อีกทางหนึ่ง เดินขึ้นตรงก็ขึ้นไปบนเขาเลยอันนี้เดิน เลาะไหล่เขาขึ้นไป หาจุดสุดยอด มันจะเป็นสองทางครับ แต่ แฟนกับลูก เดินไม่ไหวก็ต้องเดินตามไหล่เขา ไหล่เขานี่ก็ ด้านล่าง ก็จะเป็นลำห้วยครับผม ลำห้วยลำน้ำสายธาร ครับผม ยาวขึ้นไปตามนี่แหละครับตามไหล่เขาที่จะเดินขึ้นไปนี่แหละครับ มันจะเป็นลำห้วยอย่างนี้ครับผม นะครับ เสียงน้ำไหลผ่าน น้ำธรรมชาติครับผม ลำห้วยลำ ชั้นบนนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น โห เกือบสิบกิโลครับผม เก้าจุดเจ็ด กิโล อันนี้สามกิโล นี่ขึ้นไป นะขึ้นไปถึงจุดสุดยอดก็ เกือบสิบกิโล โอ้โห จะไหวไหม ลูกสาวกับแฟนผมวันนี้ โอเคครับ ไปติดตามเก่าเลยครับผม ครับ เพิ่งขึ้นมาถึงจุดที่สอง จุดที่สองจุดพักผ่อนครับผม ครับผม เดี๋ยว หยุดดื่มน้ำกันก่อนครับ ไม่ไหวแล้ว นี่นะครับ จุดพักจุดที่สอง จุดพักเหนื่อยครับผม ไปครับ ขึ้นเขาต่อเขาเลยครับผม ดูครับ แฟนกับลูกกำลัง ตามความเชื่อ เอาหินประแปะมาก่อ ตามเขาก็จะเป็นอย่างนี้หมดครับผม นะครับ ประกอบหินเรียบร้อย ครับ อีก ลูกหนึ่งครับผม ที่ขึ้นมา ก็เป็นความเชื่อ ที่ประกอบหิน ก็ สูงชันก็จะเป็นบันไดให้อย่างนี้ครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงไหนสะดวกเขาก็จะเป็นหิน ครับผม เหมือนครับ ก็ยังอีกไกลนะครับผม จะถึงครึ่งทาง ไม่ใช่ใกล้ๆครับผม เกือบสิบกิโล เก้าจุดเจ็ด กิโล สูงชันมาก นี่นะครับ ขึ้นไปตาม ทางบันไดอย่างนี้ครับผม ข้างๆก็จะเป็นลำธาร ด้านบนมีจะเป็นสะพานให้เดินอย่างดีครับผม ตรงนี้เป็นโขดหินก็ได้ทำ ทางเดินให้อย่างดีครับ เป็นทางเดินไม้ สวยงามครับ หนทางยังอีกยาวไกล นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยครับผม ตรงไหนทางสะดวกก็จะเป็น ทางเดินหินธรรมดา จะเป็นวิ่งช่วงครับผม ไปครับ เดินขึ้นเขาเขาเลยครับผมวันนี้ ตรงนี้ก็มีถ้ำด้วยครับผม ถ้ำน้ำไหลลงมา นี่ครับ สูงชันขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ลูกสาวบอกว่าจัดไป ด้านบนก็จะเป็นน้ำดื่มครับผม ที่น้ำดื่มนะครับ สูงชันขนาดไหน ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ เขาลูกนี้โหดโหดกว่าทุกลูกครับผม โหดมาก ยิ่งสูงชันขึ้นไปเรื่อยนะครับผม นี่จุดพักดื่มน้ำกันครับผม นี่ครับผม ดื่มน้ำกันครับผม น้ำดื่มได้นะครับ น้ำสะอาด ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้ครับ หยุดพักดื่มน้ำกันครับผม
아이고, 왜 이렇게 안, 안 열려?
นะครับ กินแตงนะครับผม พกแตงมาด้วย ดื่มแตงนะครับ กินแตงนะครับผมแตงครับผม แตง โอ้ยโอ้ย แตง นี่จุดพักที่สามกันครับ จุดพักแต่ละที่ก็จะมีน้ำให้ดื่มครับผม แต่ชั้นบนไม่แน่ครับผม จะมีที่ให้ดื่มเปล่า มีห้องน้ำด้วยครับผม ไปกันต่อครับ ยิ่งสูงชันขึ้นไปเลยครับผม นี่นะครับ จุดพักที่สามครับผม ยิ่งสูงชันขึ้นไปเรื่อยครับ นะ นี่แหละครับผม สูงชันขนาดไหน ลูกกับแฟนจะไหวไหมวันนี้เพิ่งเดินมาได้แค่ประมาณสักสองกิโลได้ครับผม นี่นะครับ เป็นสะพานไม้ก็ดีอยู่ครับ แต่เขานี่โหดมากครับผมสูงชันจริงๆครับผม สูงชันขนาดไหน ยังไม่ทันครึ่งนะครับผม แต่ดี เป็นสะพานไม้อย่างดี ขึ้นเดิน สะดวก <laughs> เหนื่อยครับ แต่สู้ ร้อนแล้วครับผม ร้อนแล้ว นี่ยัง ยังไม่สุดครับผม ขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับผม ลูกกับแฟน ยังอยู่นู่นเลยครับผม ทีแรกเลย เดินนำหน้า พอขึ้นเขา ล้าลงเรื่อยๆอาจไม่แน่ครับวันนี้ จะพิชิตเปล่า ลูกบอกว่าพิชิตให้ได้วันนี้ จะจริงเปล่าคอยดูครับผมคอยติดตามกันครับ หมดเป็นสะพานไม้ก็จะเป็นสะพานหินอย่างนี้ครับผม ทำให้เดิน เนี่ยครับ สูงชันขนาดไหน ทุกคนดูครับผม ทุกคน ดูนี่ครับสูงชันขนาดไหน ตรงนี้โหดมากๆครับผมโหดจริงๆทางเดินเป็น หินครับผม โหดมากๆแต่ชันขึ้นไปเรื่อยครับผม นี่แหละครับ ใครชอบผจญภัย ชอบตะปีนเขา ทางสุดโหดมากครับผม โหดจริงๆตรงนี้เป็นโขดหิน ตรงนี้ ป้ายหลักกู้ภัย ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรไฟไหม้ไฟไหม้แจ้งได้ ดูครับทุกคน ดูนี่ครับผม สูงชันขนาดไหน ไม่ได้พูดเล่นครับผม สูง ชันมากๆอ่า
English talking.
very high
Uh, very high.
many many very high
Many, many very, very high.
many many tile
응. 자기야.
monkey
Monkey.
monkey
원숭이라는.
ทางสุดโหดมาก จนได้โหนเชือกขึ้น โหนเชือกขึ้นครับผม ชันจริงๆโอ้ สูงชันจริงๆครับผม ดูนี่ครับทุกคน ดูครับทุกคน สูงชันขนาดไหน ยิ่งสูงชันขึ้นไปเรื่อย โหดมากครับผม โหดจริงๆวันนี้ โหดกว่าทุกเขาที่ผ่านมา โหดจริงๆ แต่ก็จะถึงจุดพิชิตแล้วครับผม ถึงบนยอดแล้ว ไปครับ ทุกคน ชมเกาเล่ครับผม ว่าวิวจะสวยขนาดไหนอืมนี่ครับ ยังไม่ถึงจุดดีครับ แต่มาถึงบนยอด ยังไม่ยังไม่ต่ออีกยอดหนึ่งครับผมนี่ครับ
음.
พักหยุดกินแตงกันอีกแล้วครับผมอืมเป็นไงอร่อยครับ
다행히 틀기 전에 입 뭐, 뭐, 한 거 안 찍혔어. 입을 입에 <laughs> 이빨에 뭐가 껴가지고 막 이렇게 한 거 안 찍혔어, 다행히.
นี่แหละครับ คือจุดพิชิตจุดจุดแรก จุดที่สองก็อยู่นู่นนะครับผม นี่แหละครับ จุดที่สองก็อยู่นู่นครับ เห็นไหม ชั้นบนมันจะเป็นจุดชมวิว นู่นนะครับ จุดพิชิต จุดนู่นนะครับผม เดี๋ยวยังไปอีกต่อครับผม เดี๋ยวต่อไปต่อครับผม ไปถึงจุดพิชิตจุดนู้นครับผม บนยอดสุดเลย นู่นนะครับ จะได้วิวสวยมาก ไปครับทุกคน ไปกับโอเล่ครับ